สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้ก็ฝึกโยคะเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้ว ก่อนที่จะเล่นโยคะวันนี้ปุ๊กก็มีคำคมมาฝากนะคะ เวลาเปลี่ยนได้ทุกอย่างแม้กระทั่งคนที่บอกว่าจะไม่เปลี่ยน เริ่มจากนะคะ เรานั่งเหยียดขาไปทางด้านหน้าทั้งสองข้าง โกยก้นขึ้นมานะคะสำหรับคนที่มีก้นนะคะ จากนั้นเราเอาปลายเท้าขวามาวางไว้ข้างสะโพก แต่ว่าเราไม่นั่งทับปลายเท้านะคะ นั่งยืดอกยืดหลังไว้ ปลายเท้าซ้ายเรากระดกเข้าหาหน้าแข้ง หายใจเข้าวาดแขนขึ้นค่ะ หายใจออกก้มลงเขม่าพุงนะคะ เอามือไปจับไว้ที่ปลายเท้า งอศอกและก้มลงกดหน้าผากติดหน้าแข้งค่ะ ค้างอยู่ในท่านี้นะคะ สามลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาวาดแขนขึ้น หายใจออก คลายแขนลงช้าๆ ทำสามรอบนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ค้างท่านะคะ สามลมหายใจ ใช้มือทั้งสองข้างดึงปลายเท้าเข้ามาด้วยนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ หายใจเข้า หายใจออก รอบที่สามนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ถ้าใครเอามือจับปลายเท้าไม่ถึง เราก็จับที่หน้าแข้งก็ได้นะคะ หรือว่าหน้าแข้งก็ยังไม่ถึงอีกก็จับที่หัวเข่าค่ะ เอาเท่าที่เราไหวเลยนะคะ ใครจับปลายเท้าได้เราก็จับปลายเท้า ก้มลงได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะ ค้างท่าไว้แค่นั้น ใครกดหน้าผากติดหน้าแข้งได้ก็กดหน้าผากติดหน้าแข้งค่ะ ค้างท่าสามลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาวาดแขนขึ้น หายใจออก คลายแขนลงช้าๆ คราวนี้เราตั้งเข่าซ้ายขึ้นมานะคะ และใช้มือทั้งสองข้างค่ะ ประสานกันที่ปลายเท้าซ้าย นั่งยืดอกยืดหลังไว้นะคะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆ เตะขาซ้ายขึ้นมาค่ะ พยายามเหยียดขาซ้ายให้ตึงนะคะ ใครจับปลายเท้าไม่ถึงก็มาจับที่หน้าแข้งก็ได้นะคะ ประคองขาขึ้นไป ถ้าใครจับได้เราก็จับ ไว้ที่ปลายเท้า จังหวะหายใจออกนะคะ สำหรับคนที่ไปต่อได้เราก็ค่อยๆโน้มขาเข้ามาค่ะ และก็ค้างท่าไว้นะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ จากนั้นค่ะเราค่อยๆปล่อยขาลงและเหยียดขาออกไป เอาปลายเท้าขวา ออกไปค่ะ ก็จะตึงมากๆเลยนะคะสำหรับปูเนี่ยตอนนี้เหมือน เริ่มต้นฝึกโยคะนับหนึ่งใหม่เลยเอาจริงๆเพราะว่าร่างกายปูไม่เหมือนเดิมเลยแต่ก็ลุกขึ้นมาฮึดอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็เล่นเป็นวันที่สามแล้วนะคะอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งปูก็จะเล่นให้ได้สามวันแต่จะพยายามให้ได้ห้าวันนะคะ คราวนี้เราสลับข้างเอาปลายเท้าซ้ายมาวางไว้ข้างสะโพกพยายามนั่งให้เต็มก้นนะคะปลายเท้าขวากระดกเข้าหาหน้าแข้ง สะโพกเราก้นเราจะไม่นั่งทับปลายเท้านะคะ หายใจเข้าค่ะวาดแขนขึ้น หายใจออกเขม่วพุงค่ะก้มลงเอามือจับปลายเท้านะคะงอศอกแล้วก้มลง กดหน้าผากติดหน้าแข้งถ้าใครกดได้นะคะ ค้างท่าสามลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นนะคะหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาวาดแขนขึ้น หายใจออก คลายแขนลงช้าๆปูก็ตึงมากๆเลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ใครจับปลายเท้าไม่ได้ก็จับหน้าแข้งหรือว่าจับที่หัวเข่านะคะเอาเท่าที่เพื่อนๆไหวเลยนะคะแล้วงอศอกก้มลงค่ะ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นนะคะหายใจเข้าว่าแขนขึ้น หายใจออกคลายแขนลงช้าๆค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะหายใจเข้า หายใจออกงอศอกก้มลงค่ะ ค้างท่าสามลมหายใจนะคะ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นนะคะหายใจเข้า หายใจออก ก็ยังไงแล้วสู้ๆไปพร้อมๆกันกับปูนะคะ จากนั้นเราตั้งเข่าขวาขึ้นมาใช้มือทั้งสองข้างประสานกันที่ปลายเท้าขวา หายใจเข้าค่ะค่อยๆเหยียดขาขวาไป พยายามเหยียดให้ตึงนะคะหายใจออกค่อยๆโน้มมา โน้มขาเข้ามานะคะเท่าที่เราไหวนะคะและค้างท่าค่ะสามลมหายใจนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆปูตึงมากๆเลยนะคะ จากนั้นค่อยๆคลายท่าปล่อยขาลงและเหยียดขาขวาออกไป เอาปลายเท้าซ้ายออกมา โอเคนะคะยังไงแล้วเพื่อนๆก็ลองฝึกกันดูนะคะสำหรับปูนี่แบบ ตึงสุดๆเลย จากเมื่อก่อนเนี่ยท่าพวกนี้จะเป็นท่าที่แบบสบายๆสำหรับปูเลยนะคะในการฝึกโยคะแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่สบายแล้วตึงมากๆตึงทุกส่วนเลยเอาตรงๆเพราะว่าห่างหายจากการเล่นโยคะไปนานมากๆห่างหายจากการออกกำลังกายไปเนี่ยอย่างน้อยสามเดือนแต่ตั้งแต่เป็นโควิดตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะคะเดือนพฤษภา ก็ไล่มาเลยจนถึงตอนนี้ ร่างกายปูเนี่ยที่จะกลับมาเล่นโยคะเนี่ยไม่เหมือนเดิมเลยมันก็เลยทำให้ปูว่าไม่อยากเล่นโยคะอีกแล้วเอาจริงๆห่างหายไปเลยทุกคนก็ถามแต่ถามว่ามีออกกำลังกายไหมมีแต่ออกกำลังกายแบบนู่นนี่นั่นเรื่อยเปื่อยไม่ไม่ไม่ค่อยได้ฝึกโยคะแต่ ตอนนี้ รู้สึกว่าต้องกลับมาเริ่มใหม่ คือเส้นทุกอย่างมันไม่ได้เลยมันตึงปวดขาปวดหลังปวดแขนคอบ่าไหล่ทุกอย่างสะบงสะบักปวดหมดแล้วก็พอเราไม่ได้ฝึกโยคะปุ๊ก็ไปนวดเหมือนเดิมกลับไปนวดเหมือนเดิมซึ่งมันก็เปลืองตังค์เนาะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเริ่มใหม่อีกสักครั้งหนึ่งคง คง